สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม แซมมี Altis Hybrid มาแนะนำ1คันนะครับสำหรับล็อตนี้ที่เข้ามา4คันนะครับแซมขออนุญาตเลือกเป็นคันนี้ที่จะมาแนะนำนะครับสำหรับคันนี้เป็น Altis 1.8 รุ่น entry นะครับคันนี้รถปี 2020 นะครับผม เลขไมล์ 155,000 กิโลเมตรนะครับ นี่ นะครับเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับผม คันนี้มีเก็บงาน 4 ชิ้นนะครับก็ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ปรับสภาพเช่นเดิมนะครับยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองนะครับ นี่ นะเนี่ยมีกันชนท้ายที่ต้องเก็บนะครับนี่ นะ ดู นะครับมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์ 155,000 กิโลเมตรนะครับผม คันนี้ออกห้างป้ายแดงนะ 939,000 บาทนะ แซมเปิดจำหน่ายที่ราคา 533,000 บาทนะครับป้ายแดง 939,000 บาทนะครับผม หายไปเกือบ 400,000 บาทนะครับผมนี่นะกท7407นะอ่ะมาลองดูด้านหน้าก่อน นะครับกันชนหน้าต้องเก็บงานให้ด้วยเช่นกันนะครับกันชนหน้านะต้องเก็บชิ้นงานให้นะ ไฟหน้า นี่แบบนี้นะ นี่ นะก็ในส่วนของโครงสร้างนะที่แซมดูแล้วนะครับฝากระโปรงชิ้นเนี่ย ฝาของเขาเป็นฝาของเดิมของโตโยต้านะแต่เคยมีการเก็บสีมาแล้วนะ ฝาขยับนะครับฝาขยับนะครับ นี่ฝาขยับนะครับแต่ว่า ฝายังเป็นฝาของโตโยต้าอยู่นะครับฝาของเขาอยู่รูกลมๆคมๆสติกเกอร์อยู่จากโรงงานนะครับ นี่นะฝาของโตโยต้าอยู่นะครับ ซอกอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับนะดูเนี่ย หัวโช้คต่างๆนี่คานหน้าเห็นไหมนี่ 1R นะคานไม่เงา รูเนี่ยพวกเนี้ยหัวน็อตสวยงามเห็นไหม แล้วก็ น็อตยึดเห็นไหมหัวน็อตยึดคานหน้ากับหม้อน้ำนี่เห็นไหมนี่ชัดๆนะ ไม่ขยับนะครับพุกยึดอะไรต่างๆอยู่ครบนะระบบ เครื่องยนต์หยุดแล้วไฮบริดทำงานอยู่ระบบไฟฟ้าทำงานอยู่นะเงียบไหมนะ สวยงามนะครับเห็นไหม เนี่ยเช่นกันเนี่ยดูนี่เห็นไหม โครงสร้างสวยงามนะครับ1อันนี้ 1L ดู1L นะครับ นี่นะ ฝาขยับนะครับฝาขยับมาแล้ว1ครั้งนะครับแล้วก็ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวแซมก็ต้องมีการเก็บงานให้อีกเช่นกันนะครับเพราะว่า ไปจิ้มมา นี่นะครับมันงุ้มเข้ามาเดี๋ยวเก็บงานให้นะเห็นไหมมันงุ้มเข้ามา เก็บงานให้นะครับผม มายาง Bridgestone นะครับปี 2023 นะไอยางกู๊ดเยียร์โทษทีครับ สัปดาห์ที่ 45 นะครับ มาดูโครงสร้างด้านในกันนิดนึงนะครับก็แผงข้างก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ central lock นะเบาะ หนังดำแผงข้างดำนะ ประตูฝั่งคนขับไม่เคยถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะเห็นไหม นี่นะ แล้วก็สติกเกอร์ลมยางนะไม่มีสีพ่นแลบหรือรอยแกะกลอนประตูเดิมนะครับ อ่ะลองดูโครงสร้างหน่อย อ่ะดูโครงสร้างเขา เห็นไหม นี่เดิมๆนะไม่มีสีโป๊เข้ามานะ ไม่มีสีโป๊เข้ามานะครับโครงสร้างเดิมนะ อ่ะ ชัดๆนี่เห็นไหม เม็ดสปอตหรือว่าเม็ดอาร์คนี่ อยู่ครบๆนะครับ พวงมาลัยลอกนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะ เบาะถือว่ายังสวยอยู่ปีกเบาะไม่ล้มนะครับ แอร์แบ็กมีอยู่7ลูก7ตำแหน่งนะครับแอร์แบ็ก7ลูกนะมีที่หัวเข่าด้านคนขับด้วยให้ด้วย พวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์ 155,000 กิโลเมตรนะครับผมมา ขออนุญาต พามาดูด้านในก็มาตรฐานทั่วๆไปเนาะก็ CD MP3 ส่วน USB อยู่คอนโซลนี่อยู่ด้านนี้ แอร์อัตโนมัตินะครับแอร์ออโต้นะ แล้วก็ ระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็คือจะมีบนโหมด EV Mode มี Drive Mode นะครับแล้วก็ตัวนี้ Traction Control นะเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มี Auto Hold นะครับกุญแจรีโมทมีให้2ชุดนะครับครบๆนะ ม่านบังแดดมีไฟด้วยนะม่านบังแดดมีไฟนะครับ นี่ก็มาตรฐานนะครับ สำเนารถนะปี 2020 นะครับ เบนซินไฟฟ้านะครับ โตโยต้า อาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิมนะครับผม122มา 1,800 ซีซี ภาษี 3,774 บาทนะครับตอนนี้นะ นี่นะดูหน้าจอก็ประมาณนี้นะครับปิดก่อน นี่นะ อันนี้คือระบบไฮบริดทำงานอยู่นะครับเงียบเลย นะครับผมมา ดูก่อน ไปกันต่อด้านท้ายก็มีแอร์ ให้ผู้โดยสารนะด้านท้ายนะครับผมแล้วก็ ดูโครงสร้าง สวยๆนะโครงสร้างสวยนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไร นะครับ แงะดู นี่นะ สวยงามเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบๆนะรอยคีบของหุ่นยนต์มีเห็นไหม ขวามีซ้ายก็ต้องมีนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ รถปี 2020 แท้นะครับเบลนี่2020นะครับ กันชนท้ายเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผม ดูฝาท้ายก่อนฝาท้ายก็สวยงามนะครับฝาไม่เงา หัวน็อตสวยเห็นไหมหัวน็อตสวยฝาไม่เงานะ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ชัดเจนนะ รางน้ำ สวยงามนะครับ ตะเข็บคม นี่ให้ดูนี่รางน้ำสวยงาม โครงสร้างด้านในก็เป็นแบบนี้ ไม่เงานะครับ ดู ช่องล้ออะไหล่หลุมล้ออะไหล่สีต้องเป็นสี เงินแบบนี้เท่านั้นนะครับต้องเป็นสีเงินแบบนี้เท่านั้นแล้วก็ยาแนวจากโรงงานต้องเป็นสีนี้เท่านั้นสีครีมนมแบบนี้นี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับรอยอาร์คก็มี นะนี่แบบนี้นะครับนี่ นะครับ นี่ ไฟท้ายประมาณนี้ นะครับเก็บงานคือสะโพกหลังซ้ายก็ต้องเก็บงานให้นะครับ ดูมาดูรอยจับหุ่นยนต์หน่อย นี่เห็นไหมรอยจับหุ่นยนต์แบบนี้นะต้องมีเห็นไหม เม็ดอาร์คอะไรชัดเจนนะครับ มา อ่ะดูแน่นแน่นหน่อยนะ สวยๆนะเห็นไหม มาดูประตู ด้านคน นั่ง ไม่ขยับไม่ขยับนะครับ มา มา สวยนะ นะแผ่นเพจนะแซมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาไปร้านคาแคร์หรือว่า ล้างด้วยตัวเองอย่าไปแกะเล่นนะครับถ้าหายไปนี่เราซื้อขายครั้งต่อไปเขากดราคาเราแน่นอนนะอย่าไปแกะเล่นเด็ดขาดนะครับสำคัญมากนะ September ปี 20 นะครับ Toyota Motor Thailand นะ เลขตัวถัง4ตัว0 4ตัว6532 recheck ก่อน 0 4ตัว6532ตรงกันชัดเจนนะครับสวยงามนะ หัวเกียร์ไม่ลอกนะหัวเกียร์ไม่ลอกนะสวยงาม นะครับผม ก็มีไม่มีอะไรรถเดิมๆนะมีแค่ฝากระโปรงหน้าที่เคยแกะแล้วนะครับที่เหลือไม่มีอะไรนะครับผมก็ Altis Hybrid 1.8 entry นะครับ ปี 20 เลขไมล์ 155,000 กิโลเมตรนะครับ ราคา 533,000 บาทนะครับ รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติม โทรมา 086-354-3692 นะครับผมไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ